อ่ะลองดูนะครับนะอ่าตรงนี้นะครับคุณยี่หุ่น นี่ครับ
ค่ะ
โอเคคำที่หนึ่ง library ห้องสมุดครับ
L I B R A R Y Library ห้องสมุด
library ห้องสมุดครับ
L I B R A R Y Library ห้องสมุด
library ห้องสมุด
L I B R A R Y Library ห้องสมุด
สอง music room ห้องดนตรี
M U S I C R O O M
music room
Music Room ห้องดนตรี
music room ห้องดนตรี
ห้องดนตรี M U S I C R O O M Music Room ห้องดนตรี
music room ห้องดนตรี
M U S I C R O O M Music Room ห้องดนตรี
สาม auditorium ห้องประชุมหอประชุม
A U D I T O R I U M
auditorium
Auditorium ห้องประชุม
หอประชุม
หอประชุม
สาม auditorium หอประชุม
D U D I T O R I U M I ทเรียน ห้องประชุม
หอประชุม
หอประชุม
auditorium หอประชุม
A U D I T O R I U M
auditorium
Auditorium ห้องประชุม
หอประชุม
หอประชุม
ครับผมครับอ่าสี่ครับ cafeteria ร้านขายร้านขายอาหาร
C A F E T E R I A อะไรอะ
cafeteria
คาเฟ่คาเฟ่เทเรีย คาเฟ่ใช่ไหม
cafeteria
คาเฟ่เทเรีย
คุณยี่หุ่นอ่านผิดก็อ่านผิดครับ เดี๋ยวครูแก้ให้นะครับ แต่ว่าต้องอ่านนะครับไม่งั้นไม่งั้นมันจะไม่รู้เรื่อง
ร้านขายอาหาร
อ่าสี่ครับ cafeteria ร้านขายอาหาร
เทเรีย ร้านอาหาร ร้านขาย
ร้านขายอาหารครับ
ร้านขายอาหาร
เอาใหม่ครับสี่ cafeteria ร้านขายอาหาร
C A F E T E R I A Cafeteria ร้านขายอาหาร
cafeteria ร้านขายอาหาร
C A F E T E R I A Cafeteria ร้านขายอาหาร
สี่ cafeteria ร้านขายอาหาร
C A F E T E R I A Cafeteria ร้านขายอาหาร
โอเคครับห้า Office สำนักงาน
O F O F L C
I C E
I C E
Office
Office สำนักงาน
Office สำนักงาน
Office สำนักงาน O F I C E Office สำนักงาน
Office สำนักงาน
O F I C E Office สำนักงาน
หก Toilet ห้องน้ำ
T O I L E T Office ห้องน้ำ
Toilet ห้องน้ำ
T O I L E T Toilet ห้องน้ำ
Toilet ห้องน้ำ
T O L T O I L E R
L E T
L E T Toilet ห้องน้ำ
Toilet ห้องน้ำ
T O I L E T Toilet ห้องน้ำ
Toilet ห้องน้ำ
T O I L E T Toilet ห้องน้ำ
Toilet ห้องน้ำ
T O I L E T Toilet ห้องน้ำ
เจ็ด Gym โรงกีฬา G Y M
G Y M
Gym โรงกีฬา
เจมเจมใช่ไหมคะ
ฮัลโหล ค่ะ
Gym Gym โรงกีฬา
เจม เจมลงลงกีฬา
เจ็ด Gym โรงกีฬา
ค่ะใช่ค่ะ
G Y M Gym ลงกีฬา
เออได้ค่ะน้องเรียนชั้นอะไรคะ
Gym โรงกีฬา
G Y M Gym ลงกีฬา
แปด Activity Room ห้องกิจกรรม
เออโรงเรียนอะไรคะ
A C T I V I T Y R O O M H
อ๋ออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
Activity Room
H
ค่ะ
วัตที่รูม
ห้องกิจกรรม
ห้อง กิจกรรม
อ๋อค่าเรียนชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เอาใหม่ครับ Activity Room ห้องกิจกรรม
A
กลุ่มกลุ่ม
C T I V I T Y R O O M
เอ่ อวัน ถ้า สมมติเป็นอ่านไทยกับคณิตจะเป็นวันอังเอ่อถ้าอ่านยังไม่ออกจะเป็นอังคารกับอาทิตย์
เอาใหม่ครับ Activity Room ห้องกิจกรรม
ค่ะค่ะ
คุณยี่หุ่นอ่านสิครับอ่าอ่านผิดเดี๋ยวครูจะได้แก้ให้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวครู ครูบอกเวลาให้เดี๋ยวครูเขียนตารางเรียนให้
A
ก็ได้
C T I V I T Y R O O M
แล้วน้องอยู่แถวนี้เหรอ คะ
Activity Room
แอด
อ๋อโอเคได้ค่ะได้ได้
ไว้ไล
เพราะตอนนี้ครูกำลังจัดเด็กให้อ่านหนังอ่านไม่ออก
ชุดที่รูม ห้องกิจกรรม
Activity Room ห้องกิจกรรม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
A C T I
เอ
อย่าให้ปะ
V I T Y R O O M Activity
อ เออ
Room ห้องกิจกรรม
Activity Room ห้องกิจกรรม
A C T I V I T Y R O O M แอค แอคทีวิ
Activity room คุณญี่ปุ่นออกเสียงมาสิครับ ผิดก็ผิดไม่เป็นไร อืม
ฮัลโหลวันอังคารจะเป็นเอ
เพิ่ง เพิ่งออกเสียงไม่เป็นค่ะครู
ไม่คุณญี่ปุ่นอ่านผิดก็ไม่เป็นไรครูไม่ได้ว่าอะไร
่อ ภาษาไทยเที่ยงเที่ยงถึงบ่าย สอง
Activity room ห้องกิจกรรมครับ
และคณิตเป็นบ่ายสองถึง
Activity room ห้องกิจกรรม
เอ่อบ่ายสองถึงบ่ายสาม
เอาใหม่ครับ
A C T I V I T Y R O O M
เอ่อ เรียน อ๋อได้ ค่ะได้
Activity room ห้องกิจกรรม
ส่วนวันอาทิตย์จะเป็นเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวเดี๋ยวครูเขียน
ห้องกิจกรรม
A C T I V I T Y
เวลาไปให้ ก็ได้เพราะ ว่า ช่วงนี้ต้อง เร่งให้เด็กอ่านออกไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหา
R O O M
Activity room
Activity room
ห้อง
ห้องห้อง
ไม่ไม่ไม่
กิจกรรม
กิจกรรม
วันอังคารสิบ
เอาใหม่ครับ Activity room ห้องกิจกรรม
สองจุดศูนย์ศูนย์
A C T I V I T
ถึงสิบ สี่จุดศูนย์ศูนย์
Y R O O M
สองชั่วโมงสองร้อยบาทนะคะ
Activity
แล้ววันอาทิตย์
room ห้องกิจกรรม
เอ่อเก้าจุดศูนย์ศูนย์
แปด Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
ถึงสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ สองชั่วโมง
C O M P U
สองร้อย บาทเหมือนกัน
T E R R O O M
ค่ะถ้าภาษาไทยมีสองวันนี้
Computer Computer room
คอมพิวเตอร์รูม
ห้องคอมพิวเตอร์
ห้องคอมพิวเตอร์
สงสัยน้องจะต้องรีบรีบเรียน
เอาใหม่ครับ Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
แล้วล่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอ่านไม่ออกแล้ วจะยุ่ง
C O M P U T E R R O O M คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์รูม
มากกว่าสองชั่วโมงไม่ไม่ไม่ได้
ห้องคอมพิวเตอร์
ค่ะอีกอันหนึ่งมันเป็นคณิตศาสตร์
Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
C O M P U T E R R O O M คอมพิวเตอร์
เอ อเออ
รูม
ยังไม่ถึงสิบคนตอนนี้
คอม ห้องคอมพิวเตอร์
สิบ Classroom ห้องเรียน
ค่ะแต่ตอนนี้ แต่แต่ชั่วโมง
C L A S
สอง วันนี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเรียนไทยสองชั่วโมง
R O O M
Classroom ห้องเรียน
ค่ะ
คัค
ก็ก็จะเป็นอ่านไทยโดยตรงเพราะว่าครูเขา
classroom classroom
Classroom
มาสอนอ่านโดยตรงเป็น
classroom ห้องเรียน
เอาใหม่ครับสิบ Classroom ห้องเรียน
เป็นการสอนแบบเก่าก็คือใช้มาตราตัวสะกด
C L A S
แต่ถ้าสอนแบบใหม่เด็กจะ ไม่รู้เรื่องใช้อ่านตามตัวหรือเหมือนภาษาอังกฤษเลย
R O O M คลาส
ถ้าถ้าเป็นส
ที่รูม
สมัยโบราณสอนตาม
ห้องเรียน
สิบ Classroom ห้องเรียน
สระก็นอกกนกอย่างเงี้ยแต่สมัยนี้สอนนกนกเลย
C L A S R O O M คลาส
เพราะ ฉะนั้นเด็กจะไม่รู้มาตราตัวสะกดและเดี๋ยวจะมีผลต่อหลักการใช้ภาษาไทย
รูม ห้องเรียน
แต่อันนี้เขาให้จับอ่านทีละคนนะ
ต่อไปครับสิบเอ็ด Nursing room ห้องพยาบาล
น้อง
N
น้องต้องได้แน่เพราะเขาต้องจับอ่านที
ตัว N ใช่ไหมคะครู
N ครับ
ละคนเลยเพราะว่า
N N
N U
ประชาราษฎร์อ่านไม่ออกเยอะเขาก็เลยมา
R S I
ช่วงปิดเทอมเนี้ย
N G R O O M
จะต้องให้น้องอ่านให้ออกค่ะ
Nursing room ห้องพยาบาล
Nursing room Nurse
ก็
Nurse
ก็มาเรียนได้เลย
Nursing room
Nursing
วันอาทิตย์นี้ก็มาได้เลย
room ห้องพยาบาล
เอาใหม่ครับ Nursing room ห้องพยาบาล
ตามเวลานี้แล้วก็พอเรียน
N U R S I
ก็ชำระค่าเรียน เลย
N G R O O M
ไม่ได้เก็บเป็นคอร์สเก็บวันมาเรียน
Nurse Nursing room ห้องพยาบาล Nurse
แต่ว่ายังไงต้องแจ้งนิดนึงนะคะเพราะว่า
Nursing room ห้องพยาบาล
ตอนนี้เขาเร่งสอนแล้วเดี๋ยวน้องอ่านไม่
N U R S I
ออก
N G
ก็ก็มีเวลาแค่ช่วงปิดเทอมเท่านั้น
R O O M Nursing
ค่ะ
room
Nursing room
ค่ะค่ะถ้ายังไง
ห้องพยาบาล
อ่านใหม่ครับ Nursing room ห้องพยาบาล
แจ้งครูล่วงหน้านะเพราะครูต้องถ่ายเอกสารนับจำนวนเด็ก ให้
N U S
ชื่อชื่อ
N U
N U
ชื่อน้อง
R
N U R S
เอ่อน้องเอาแค่ดินสอยางลบมา
I N G R O O M
ค่ะจะกลับไปเป็นชีตกลับไป
Nurse Nursing room
Nursing room
น้องชื่อน้องอะไรคะ
Nursing room ห้องพยาบาล
น้องอาร์มผู้ชายนะ
Nursing room ห้องพยาบาล
ค่ะค่ะโอเคค่ะ ถ้ายังไงก็
N U R S I
ติดต่อครูล่วงหน้าละ กันค่ะค่ะ
N G R O O M Nursing room
อ้าวเหรอ
ห้องพยาบาล
โรงเรียนอื่นประชา ราษฎร์นี่สอบวันสุดท้ายแล้ว
Nursing room ห้องพยาบาล
N U R S I N G R O O M
ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
Nurse Nursing room ห้องพยาบาล
หนึ่ง Library ห้องสมุด
L I B R A R Y Library ห้องสมุด
หนึ่ง Library ห้องสมุด
L I B R A R Y Library ห้องสมุด
หนึ่ง Library ห้องสมุด
L I B R A R Y
ปอถ้า
Library ห้องสมุด
ถ้าเสร็จแล้วเอาไม้แม่นะ
Library ห้องสมุด คุณยี่หุ่นพูดออกมาเลยครับ เร็ว Library ห้อง
L I B R A R Y Library ห้องสมุด
อ่า Library ห้องสมุด
L I B R A R Y Library ห้องสมุด
Library ห้องสมุด
L I B R A Y R Y Library ห้องสมุด
สอง Music room ห้องดนตรี
M U S I C R O O M ไร
Music room
มิว Music room ห้องสมุด ห้องดนตรี
เอาคุณยี่หุ่นเอาใหม่ครับสอง Music room ห้องดนตรี
M U S I C
M U
M U S I C R O O M
Music room
Music room ห้องดนตรี
สอง Music room ห้องดนตรี
M U S I C R O O M Music room ห้องดนตรี
สอง Music room ห้องดนตรี
M U S I C R O O M Music room ห้องดนตรี
สาม Auditorium หอประชุม
A U D I T O R I U M ไร
Auditorium
ไร Auditorium
หอหอหอประชุมครับ
ห้องประชุม หอ หอประชุม
อ่าสามครับ Auditorium หอประชุม
A U D I T O R I U M ไร
Auditorium
Auditorium ห้องหอประชุม
หอประชุม เอาใหม่ครับสาม Auditorium หอประชุม
A U D I T O R I U M
Auditorium
Auditorium หอประชุม
สี่ Cafeteria ร้านขายอาหาร
C A F E T E R I A
Cafeteria
Coffee Cafeteria
Cafeteria
Cafeteria ร้าน
ร้านขายอาหาร
ร้านขายอาหาร
เอาใหม่ครับ Cafeteria ร้านขายอาหาร
C A F E T E R I A Cafeteria ร้านขายอาหาร
Cafeteria ร้านขายอาหาร
C A F E T E R I A Cafeteria ร้านขายอาหาร
ห้า ออฟฟิศสำนักงาน
O F F I C E ออฟฟิศ
ออฟฟิศ
ออฟฟิศสำนักงาน
ห้า ออฟฟิศสำนักงาน
O F F I C E Office สำนักงาน
ออฟฟิศสำนักงาน
O F F I C E Office สำนักงาน
หก Toilet ห้องน้ำ
T O I L E T Toilet ห้องน้ำ
Toilet ห้องน้ำ
T O I L E R E
L E T
E T Toilet ห้องน้ำ
Toilet ห้องน้ำ
T O I L E T Toilet ห้องน้ำ
Toilet ห้องน้ำ
T O I L E T Toilet ห้องน้ำ
Toilet ห้องน้ำ
T O I L E R E T
L E T
Toilet ห้องน้ำ
เจ็ดครับ จิมโรงกีฬา
G Y M Gym โรงกีฬา
จิมโรงกีฬา
G Y M Gym โรงกีฬา
จิมโรงกีฬา
G Y M Gym โรงกีฬา
แปด Activity Room ห้องกิจกรรม
A C T I V I T Y R O O M
Activity room.
Activity room ห้องกิจกรรม
Activity room ห้องกิจกรรม
A C T I V I T Y R O O M Activity room ห้องกิจกรรม
เอาใหม่ครับ Activity room ห้องกิจกรรม
A C T I V I T Y R O O M Activity
Activity room.
Activity room ห้องกิจกรรม
เก้า Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
C O M P U T E R R O O M
Computer room.
Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
C O M P U T E R R O O M Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
C O M P U T E R R O O M Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
สิบ Classroom ห้องเรียน
C L A S S R O O M Classroom
Classroom
Classroom ห้องเรียน
Classroom ห้องเรียน
Classroom Classroom ห้องเรียน
ครับ เอาใหม่ครับ
C L A S S R O O M Classroom Classroom ห้องเรียน
Classroom ห้องเรียน
C L A S S R O O M Classroom ห้องเรียน
Classroom ห้องเรียน
C L A S S R O O M Classroom ห้องเรียน
Nursing room ห้องพยาบาล
N U R S I N G R O O M
Nursing room.
Nurse Nurse Nursing room ห้องพยาบาล
Nursing room ห้องพยาบาล
N U R S I N G R O O M Nursing room ห้องพยาบาล
Nursing room ห้องพยาบาล
N U R S I N G R O O M Nurse Nursing room ห้องพยาบาล
หนึ่ง Library ห้องสมุด
L I B R A R Y Library ห้องสมุด
Library ห้องสมุด
L I B R A R Y Library ห้องสมุด
Library ห้องสมุด
L I B R A R Y Library ห้องสมุด
สอง Music Room ห้องดนตรี
M U S I C R O O M
Music Room
Music Room ห้องดนตรี
Music Room ห้องดนตรี
M U S I C R O O M Music ห้องดนตรี
Music Room
Music Room ห้องดนตรี
Music Room ห้องดนตรี
M U S I C R O O M Music Room ห้องดนตรี
สาม Auditorium หอประชุม
A U D I T O R I U M Auditorium Auditorium ห้องประชุม
หอประชุม
หอประชุม
สาม Auditorium หอประชุม
A U D I T O R I U M Auditorium หอประชุม
สาม Auditorium หอประชุม
A U D I T O R I U M Audi Audito
Auditorium
Auditorium หอประชุม
สี่ Cafeteria ร้านขายอาหาร
C A F E T E R I A Cafe Coffee
Cafeteria
Cafeteria ร้านขายอาหาร
Cafeteria ร้านขายอาหาร
C A F E T E R I A Cafeteria ร้านขายอาหาร
Cafeteria ร้านขายอาหาร
C A F E T E R I A Cafeteria ร้านขายอาหาร
ห้า ออฟฟิศสำนักงาน
O F O F I C E Office สำนักงาน
ออฟฟิศสำนักงาน
O F I C E Office สำนักงาน
ออฟฟิศสำนักงาน
O F I C E Office สำนักงาน
หก Toilet ห้องน้ำ
T O I L E T Toilet ห้องน้ำ
Toilet ห้องน้ำ
T O I L E T Toilet ห้องน้ำ
Toilet ห้องน้ำ
T O I L E T Toilet ห้องน้ำ
เจ็ด จิมโรงกีฬา
J Y M Gym โรงกีฬา
จิมโรงกีฬา
G Y M Gym โรงกีฬา
จิมโรงกีฬา
G Y M Gym โรงกีฬา
แปด Activity Room ห้องกิจกรรม
A C T I V I T Y R O O M
Activity room.
Activity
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 room
room
ห้องกิจกรรม
ห้องกิจกรรม
เอาใหม่ครับแปด activity room ห้องกิจกรรม
A C T I V I T Y R O O M Activity room ห้องกิจกรรม
Activity room ห้องกิจกรรม
A C T I V I T Y R O O M Activity room
Activity room.
Activity room ห้องกิจกรรม
เก้า Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
C O M P U T E R R O O M Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
C O M P U T E R R O O M Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
C O M P U T E R R O O M Computer room ห้องคอมพิวเตอร์
สิบ Classroom ห้องเรียน
C L A S S R O O M คั
Classroom
Class Classroom ห้องเรียน
Classroom ห้องเรียน
C L A S S R O O M Classroom ห้องเรียน
Classroom ห้องเรียน
C L A S S R O O M Classroom ห้องเรียน
สิบเอ็ด Nursing room ห้องพยาบาล
N U R S I N G R O O M Nurse
Nursing room.
Nurse Nurse C room ห้องพยาบาล
Nursing room ห้องพยาบาล
N U R S I N G R O O M Nurse C room
Nursing room.
Nursing room ห้องพยาบาล
Nursing room ห้องพยาบาล
N U R S I N G R O O M Nursing Nursing room ห้องพยาบาล
โอเคครับ Copy ลอกครับ อ่ะกระดาษ
Nursing ใช่ไหม
Nursing room ครับผม
ซิ่งซิ่งใช่